เวลาก็ล่วงเลยมานานแล้วฮะ พอยัง สนุกไหมฮะ มีเลือกเพลงดีจริงๆเลยชอบเลย เอาเพลงอีก ขอบคุณมากนะครับ แหม กุ้มกิ่ม เกี่ยวความกุ้มกิ่ม
เล่นด้วยใจล้วน
อะไรนะ
ๆเล่นด้วยใจล้วนๆ
นะ แต่ถ้ามีมาก็โอเค ดีใจมากครับวันนี้ที่ทุกคนแบบว่า enjoy กันนะครับแล้วก็ ถามว่าชุดนี้มันร้อนมากแค่ไหน กางเกงพี่ก๊อฟยังอยู่เลย อ่ะ ก็เดินทางมาถึง ช่วงริมๆแล้วนะฮะ แม่กระเป๋าสวยนะฮะใครซื้อให้อ่ะ เชื่อไหมครับว่าแม่ผมนะครับซื้อกระเป๋าใบนี้ให้แม่บอกว่าไม่เอาลูก มันแพงไป แม่เอาถูกๆก็พอ ไม่ต้องถึงค่ายี่ห้อนี้หรอกผมก็แม่ยี่ห้อนี้เคยซื้อให้แล้วอยากซื้อให้แม่แบบใช้แบบว่าเออเวลาแม่ไปหาครูที่โรงเรียนอะไรเงี้ยแม่จะได้แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยแม่กระเป๋าใหม่อะ นะ ก็เลยอยากให้แม่ใช้แบบ จ๋า โฮมเฟรนได้ครับ โฮมเฟรนคนละใบหนึ่ง สองสาม สี่คันขอบคุณครับ ผมแค่ถามเฉยๆอะ ว่าขายคนหนุ่มหรือเปล่าครับ ผมแค่ถามเฉยๆอะไม่ได้อยากจะให้เอามาให้หรอก จะให้เก็บไปให้หรือว่าเก็บไป เดี๋ยวเก็บไปให้ก่อนนะ
เก็บไว้ให้ก่อน
เหมือนพวกช่างทาสีเราได้ตังค์ตอนท้ายอะ มันดูแบบ เหมือนไม่เคยได้ตังค์มาก่อน ทำงานมันเหนื่อยๆแล้วก็เฮ้ยได้ตังค์อะ อ่ะคามินแล้วคามิน เมื่อกี้ถึงไหนละพูดถึงไหน
อืม
เอากระเป๋ากระเป๋าแม่ผมไม่ลืมไม่ลืม นั่นแหละก็อยากให้แม่ใช้กระเป๋าแบบที่แบบเออดีๆหน่อยนะครับผม เกิดมาทั้งทีเนาะก็ลูกชายก็อยากจะซื้อให้ลูกชายพอจะมีสตางค์ก็เลยแบบอยากให้แม่ใช้นะครับแม่ผมก็ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์นะครับก็ยังเก็บไว้ที่เดิม นะครับห่อพลาสติกอย่างดีนะครับซึ่งผมก็จะรู้จักแม่ดีว่าแม่เป็นครูไงแล้วก็เวลาที่เก็บเศษกระดาษอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีผมเคยเปิดกระเป๋าแม่ ข้างในกระเป๋าอะครับที่บุบุอะฮะ เต็มไปด้วยรอยปากกา เพราะว่าคุณครูไงคือเขาจะไม่ปิดฝาปากกาเวลาเขาเก็บปากกาใช่ป่ะแล้วเวลามันสะพายเงี้ยมันก็จะเป็นรอยแม่บอกว่าแม่กลัวปากกาเลอะ แม่ก็เลยไม่เอามาใช้ นะครับแล้วก็ กุญแจ กระเป๋าใบนี้มันจะมีกุญแจล็อกใช่ไหมฮะ แม่บอกว่าตายแล้วลูกกุญแจหาย ผมนี่เครียดเลยครับ แม่ แม่ดูดีๆก่อนกุญแจมันอยู่ไหน คือกุญแจเขาไม่ได้ทำมาให้ไข ไม่ใช่จักรยานที่เอาไว้ล็อกล้อ รักจริงๆคนนี้ อ่ะเพลงเพลงนี้ครับเป็นเพลงที่อยากจะขอบคุณนะครับทุกคนที่ อยู่เคียงข้างผมมา เพลงนี้ครับเป็นตัวแทนของความรู้สึกอยากขอบคุณทุกคนก็ยังไม่ร้องอยู่ดี เหมือนวอลเลย์บอลนะฮะเซตหลอกเซตหลอก เพลงนี้ ขอบคุณทุกคนที่รักกันนะครับผม ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคง ทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากไม่เหมือนได้เลยทุกคนขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยก่อฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลง ใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด จะตอบแทนความรักที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด I love you ครับ